มีงบประมาณหลักพันแต่อยากได้ที่นอนคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมหาซื้อสักหลังได้หรือไม่ ตอบได้เลยนะคะว่าได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะสำหรับที่นอนสปริงรุ่น Violet ที่เป็นเกรดพรีเมียมระดับโรงแรมแบบ ห้า ดาวเลย ที่นอนสปริงรุ่น Violet มาด้วยความหนาถึง สิบ นิ้ว หนา นุ่ม เด้ง รองรับทุกสรีระ support ทุกการกดทับไม่ว่าจะเป็นบริเวณหัวไหล่และก็บริเวณสะโพกด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมผลิตจากขดลวดสปริงเกรดนำเข้า มีความคงทนสูงอายุการใช้งานยาวนาน ผ่านการอบความร้อนด้วยอุณหภูมิสูง ก็เลยทำให้ตัวสปริงร้อยเรียงตัวกันอย่างแน่นหนา เสริมความแข็งแรงให้กับตัวโครงสปริง ไม่เกิดการยุบตัวอีกชั้นด้วยเฟลกันยุบ นอกจากนั้นค่ะยัง top เพิ่มความนุ่มสบายด้วยฟองน้ำอัดเกรด A มีความหนาแน่น ยืดหยุ่นสูงรองรับสรีระได้ดี ไม่ยุบตัวเป็นแอ่ง ด้านนอกหุ้มด้วยผ้านุ่มขนนก เนื้อนุ่มพิเศษเกรดนำเข้า ป้องกันไรฝุ่นนุ่มสบาย เส้นใยไลโอเซล มีคุณภาพพิเศษด้วยการระบายความชื้น รักษาอุณหภูมิการนอนหลับให้คงที่อีกด้วยค่ะ ถูกตาแตกค่ะ เริ่มต้น สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ขนาด สามจุดห้า ฟุตค่ะ เริ่มต้น สองพันเก้าร้อย บาท จากปกติ หกพันเก้าร้อย บาท ห้า ฟุตเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาท จากปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท และ หก ฟุต สี่พันเก้าร้อย บาท เท่านั้นจากปกติ แปดพันเก้าร้อย บาท รับประกันตัวสปริงนานถึง ห้า ปี เคลมได้ใน ห้า ปีเลยทีเดียว รีบทักมาได้เลยที่ inbox ของเรานะคะ หรือว่าทักไปได้ที่ ไลน์ Official Solomon mt โปรโมชั่นดีๆ ของถูกแบบนี้ยังมีอยู่รีบทักเข้ามาอย่าช้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ